ครูรีวิวเยี่ยมบ้านลูกศิษย์เหมือนผจญภัยในป่าใหญ่ การไปเยี่ยมบ้านนักเรียนไม่ใช่เป็นกิจกรรมที่ไปแค่พูดคุยกับผู้ปกครองเท่านั้น แต่เหมือนเป็นการที่ทำให้คุณครูเข้าใจ และรู้ถึงปัญหาหลักของลูกศิษย์ตนเองได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เช่นเดียวกับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ซึ่งเป็นคลิปของครูที่ได้ถ่ายไว้ ขณะที่กำลังเดินทางไปเยี่ยมบ้านนักเรียนชายรายหนึ่ง จากกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนที่เส้นทางนั้นเหมือนกับเป็นการผจญภัยย่อมๆ โดยคุณครูได้โพสต์คลิปพร้อมกับบรรยายว่าเทศกาลเยี่ยมบ้านนักเรียน เธอมาโรงเรียนได้ ครูก็ไปบ้านเธอได้ คุณครูยังมาอธิบายเพิ่มเติมว่า น้องเดินทางมาด้วยรถรับส่งโรงเรียน แต่รถไปรับไม่ถึงบ้าน ช่วงฝนตกลำบากหน่อย ต้องเดินออกมาปากทางเข้าประมาณ 1 กิโลเมตร ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ